กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กับผม NT Channel นะฮะกันในเซิร์ฟ Global นะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีคนคอมเมนต์มานะครับผมว่าอยากเห็นผมเนี่ยไปดู tier list ของเซิร์ฟ Global หน่อยดีกว่าว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างละกันนะครับผมสำหรับตัวละครที่มาในเซิร์ฟไทยแล้วก็มาในเซิร์ฟ Global นะครับว่าใครมันติด meta อะไรบ้างละกันนะฮะผมก็จะพามาดูนะครับผมแต่อาจจะไม่แบบเจาะลึกนะครับผมเพราะอย่างที่บอกไปเลยว่าผมน่ะจะรีวิวตัวละครแบบเป็นแยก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 ไปนะครับผมจะไม่แบบรีวิวพร้อมกันนะทุกคนนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราพามาดู tier list เฉยๆละกันนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีใครติด top tier บ้าง แต่ผมต้องขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนละกันนะครับว่า tier list เนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่วัดอะไรมากมายนะครับผมมันแค่แบบวัดการที่แบบคนใช้เยอะนะครับผมแล้วก็แบบถ้าบางคนเนี่ยมีตัวละครที่แบบ tier แบบอ่อนๆนะครับผมแต่ดาวโหดๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้นะอาจจะไปใช้แบบว่าไปตี dungeon อันเทคุใช่ไหมครับผมไปตีไอพวกโอโรจิอะไรอย่างผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ละ <laughs> ไอต้นโอรุริอะไรทุกอย่างนะครับผมมันก็สามารถแบ่งไปเล่นได้หลายฟังก์ชันมากๆนะผมสำหรับตัวละครเกมนี้เนาะคือปั้นตัวละครมาเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับได้ใช้แทบทุกตัวละครแน่นอนนะทุกคนนะ คือมันมีตัวละครที่แบบลงเหมาะทุกฟังก์ชันอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่บางตัวละครอาจจะไม่เหมาะใน PVP บ้างแหละตัวละครอาจจะไม่เหมาะ PVE บ้างแหละนะครับผมมันก็จะมีข้อเสียบางจุดนะครับ และแต่ละทีมเกมนี้มันก็มีหลายทีมแล้วก็มีหลายสายมากๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถปั้นตัวละครได้แบบหลากหลายกว่าตัวละครตัวอื่นไม่จำเป็นต้องตรง meta เสมอไปละกันเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆเข้าใจกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู tier list กันเลยดีกว่านะฮะ tier list S S S ที่ทางเกมให้ไว้นะตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีแต่ตัวละครแสงมืดทั้งนั้นเลยวะ <laughs> ตัวละครที่ไม่ใช่แสงมืดก็มีตัวละครตัวนี้ที่มาใหม่ยังไม่รู้ skill เขานะฮะแล้วก็จะเป็นตัวละคร CCG ตัวใหม่นะคิโชอาริมะตัวพัดเขียวนะครับที่จะมาตอนฉลองแบบครบรอบเนาะตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครทั้ง damage เดี่ยวแล้วก็ damage หมู่นะครับผมยังไงก็ติด meta อยู่แล้วเพราะมันโกงนะและต่อไปก็จะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมตัวละครตีบอสได้อยู่ครับเฉยๆแล้วก็จะมีจูโซนะครับผมธาตุแดงนะฮะที่จะเป็นตัวละครที่เอาไว้ build damage ตัวเองได้แบบเกรียนมากๆไม่รู้ว่าทางเกมอวยเกินไปหรือเปล่านะครับผมที่แบบทำให้ติด ADS เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวละครอามอนคุงนะครับผมที่มาแบบฉลองครบรอบอีกแล้วนะผมพร้อมกับอาริมะคุงเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เกรียนอยู่นะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครแจกฟรีที่ดีมากครับผมเพราะว่ามันสามารถเพิ่มเลเวลการ์ดให้กับตัวเองได้เนาะต่อไปก็เป็นอามอนแสงนะครับผมอามอนแสงก็เป็นตัวละครที่เริ่มมามันสามารถกระโดดตีหน้าฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับผม1เป้าและมันแรงด้วยไงประเด็นอะแล้วก็จะเป็นตัวละครอายาโตะนะครับผมที่มาอีเวนต์อีสเตอร์นะครับผมที่จะเป็นตัวละครที่จะมีการแปะระเบิดให้กับเป้าหมายได้เลยนะฮะอันนี้คือเกียนคือเล่นได้ทั้ง arena real time ก็ดีนะครับผมตัวละครตัวนี้ต่อไปก็จะเป็นเอโตะนะครับที่ดีมากๆเลยครับเหมาะกับทีมที่ขาดตัวละคร support นะครับผมแล้วก็สามารถมาเล่นแทนตัวละคร อุตะได้เลยละกันเนาะ และต่อไปก็จะเป็นตัวละคร โทกะนะครับผมที่จะมาในจังหวะอีเตอร์อีกแล้วนะครับผม และต่อไปก็จะเป็นอายาโตะแสงนะครับที่อารมณ์คล้ายๆกับอายาโตะแดงเลยนะครับผมที่จะมี skill ที่ไม่สนใจเธอนะผมมันจะสามารถปล่อย skill ได้เลยจิ้ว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 ใส่เป้าหมายนะฮะซึ่งตัวละครอนาคตเนี่ยมันก็จะมีตัวละครที่แบบไม่ค่อยสนใจเธอแล้วทุกคนแบบเริ่มมาก็ปล่อย skill ได้เลยจบ turn ก็ปล่อย skill ได้เลยอะไรทำนองนั้นมากขึ้นนั่นเองนะฮะ โทกะก็จะเป็นตัวละครธาตุเขียวที่ damage แรงมากๆเลยละกันนะครับผมเคยเห็นตัวละครตัวเนี้ยไปโจมตีเป้าเดี่ยวคือแบบเวอร์มากเลยนะตัวละครตัวนี้นะฮะน่าสนใจมากๆเลย skill อาจจะยังจำไม่ค่อยได้ว่ามันทำอะไรได้นะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นในการที่อารมณ์คล้ายๆกับโทกะร่างกระต่ายแหละแต่ตัวละครนี้เปลี่ยนมาเป็นตีเป้าเดี่ยวแทนและก็เป็นคาเนกิร่างตะขาบนะครับผมเห็นฝรั่งนี่คือบอกไว้เลยว่าตัวละครตัวนี้นี่คือเก่งมากๆทั้ง arena และ PVE นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้นะครับผมยังไม่ได้เจาะลึกนะครับผมขออภัยด้วยแล้วก็อาริมะแสงนะผมติด meta นะครับผมยาวๆครับแล้วก็ธาตุมืดตัวละครตัวนี้นะฮะที่เป็นพ่อของ Rize ใช่ไหมผมพ่อเลี้ยงซึ่งตำแหน่ง SSS ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยละกันนะผมตัวละครแสงมืดนะฮะถ้าสายฟรีคิดจะปั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับผมสายฟรีผมกล้าพูดเลยนะครับถ้าไม่สุ่มตัวอะไรเลยเนี่ยและรอนะครับผมมาถึงตัวละครแสงมืดนะฮะก็ได้มีประมาณแสนสองแสนเพชรแหละแต่ข้อเสียเลยนะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะดวงดีหรือดวงเกลือนะครับส่วนตัวสำหรับผมนะครับถ้าเป็นสายฟรีแนะนำให้ปั้นตัวละครพวกธาตุธรรมดาน่าจะเก่งเหมือนกันแหละนะครับผมเพราะว่าตัวละครธาตุธรรมดาก็เป็นตัวละครที่ไม่เลวนะทุกคนนะผมรู้สึกว่าธาตุธรรมดาเห็นปะมาติด meta เยอะมากมายนะผมเห็นปะมีทั้งอามอนมีทั้งเซนมีทั้งโทกะนะครับผมคือมันติด meta เยอะจริงๆครับผมเลยรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายก็สามารถมาปั้นธาตุธรรมดาได้ครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแสงมืดเนี่ยมันจะการันตีเท่าไหร่นะครับผมมันไม่มีการันตีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะการันตีได้กี่ตัวรวมถึงทรัพยากรต่างๆเนี่ยมันหายากมากๆนะครับผมถ้าไม่ใช่สายเติมจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเพื่อนๆก็สามารถปั้น3ธาตุหลักก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้คือเป็นความคิดเห็นของผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถจะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้แล้วกันนะฮะเพราะว่านี้ไม่ต้องมาทำตามก็ได้นะครับผมเผื่อกลัวเพื่อนๆแบบคอมเมนต์ไงแบบรันเลยครับผมโอ้โหแสงมืดโอ้โกงกว่าจะตายนะครับผมทำไมต้องไปปั้นธาตุธรรมดาอันนี้คือต้องแค่แนะนำเฉยๆแล้วกันนะฮะเพราะว่ากลัวเพื่อนๆเกลือแบบผมแล้วกันถ้าเพื่อนๆดูคลิปของผมเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้นะครับว่าหมดไปแสนเพชรแขนอาริมะ หงุดหงิดมาก <laughs> คือกะคิดว่าอาริมะน่าจะได้ประมาณ3ดาวนะครับแล้วกะจะเติมให้มัน5ดาวนะครับผมแต่ความจริงแล้ว2ดาวยังยากเลยนะทุกคนนะ โอเคผมต่อไปไประดับ HS นะครับผมก็จะมีโทกะตอนที่อยู่คาเฟ่กาแฟนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวละครทาทาร่านั่นเองนะครับผมและคุณชูก็เก่งนะคุณชูก็ไม่เลวนะครับผมตี PVE ได้ดีเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมมาโดะผมตระกูลมาโดะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ arena real time นี่คือเขาติดแบบ top top เลยนะฮะหาทีมลงกับเขานี่คือเหมาะมากเลยนะผมบอกเลย แล้วก็จะมีน้องครับผมน้องคนนี้น่ารักมากเลยฮินามินะฮะร่างใหม่ด้วยนะครับแล้วก็คาเนกินะผมร่างแดงนะครับคาเนกิร่างแดงนี่ก็เหมาะกับ arena มากๆเลยละกันนะครับผมแล้วก็คุณโทโมะนะครับผม แล้วก็มีน้องกระต่ายนะครับแล้วก็มีเซนร่างมัมมี่นะครับผมอูตะอย่างที่บอกไปเลยว่าอูตะเนี่ยก็อาจจะลดบทบาทในการที่เป็น support หลักครับผมแล้วก็มาอยู่ support รองนะแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ทีมเลยแล้วก็จะมีคาเนกิร่างคริสต์มาสนะครับผมตัวละครอาริมัสแดงนะฮะจูโซใช่ไหมครับจูโซนี่อย่างที่บอกไปเลยครับตัวละครตัวนี้นี่คือประยุกต์ใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เคลียร์มอนไวครับผมและในอนาคตเนี่ยตัวละครธาตุเขียวที่แบบเกรียนๆ damage แรงๆมันไม่ค่อยมีไงทุกคนผมรู้สึกว่าจูโชน่าจะเล่นได้ยาวๆอยู่ครับ แล้วก็โทกะแดงครับอันนี้ก็เอาไว้ไหลบอสได้ดีครับผม แล้วก็ตี arena ได้บางที่ครับผมบางที่แล้วกันนะฮะอาจจะมีบางทีมที่ใช้อยู่แล้วก็ฮินามิคริสต์มาสนะครับผมคานากิร่างแรกครับผมร่างที่ผมอยากให้ทุกคนหาครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ ตอบโจทย์ผมมากๆครับทั้งใน arena และ PVE อย่างที่บอกไปเลยครับมันเป็นตัวละครที่สามารถแปะ weak ให้กับทุกตัวละครได้เว้ยมันเลยเกรียนตรงนี้แหละนะครับผมแต่ใน arena ก็ยังสามารถใช้งานเขาได้อยู่ละกันนะครับผมแล้วก็สกุลมาโดอีกแล้วนะครับผมโทโมะร่าง2นะครับผมแล้วก็อาเจผมส้มนะฮะผมแดงสิแล้วก็จะมีนี่ครับผมอายาโตะที่ผมอวยมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าอายาโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ arena ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ละกันนะครับผมแม้มันจะตก tier มา SS นะครับผมแต่ยังรู้สึกว่าเล่นได้ครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครที่ ผมรู้สึกว่าเหมือนจะแบ่งสายละไอตัวละครตัวนี้อาจจะไปอยู่ในทีมถึกมากขึ้นละกันนะครับผมอาจจะแบบ เน้นใช้ skill ยื้อไว้นะครับผมเพื่อจะแบบจะได้โชว์ประสิทธิภาพของทีมได้มากขึ้นละกันนะฮะตัวละครตัวนี้ผมรู้สึกว่าถ้าจะแบบเอาประสิทธิภาพจริงๆนะครับใน arena เนี่ยคือดีมากครับผมต่อไปเป็นระดับ S นะครับผมก็เหลือประมาณนี้แล้วนะครับผมตัวละครอื่นๆเนาะแล้วก็เป็น A ครับผมแล้วก็เป็น B แล้วก็เป็น C ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับ tier เนี่ยมันวัดอะไรได้ไม่มากครับผมเพราะในเกมนี้เนี่ยมันมี arena มันมีกิจกรรมมันมีฟังก์ชันมันมีระบบอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผมที่รอเราอยู่นะฮะเห็นไหมครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวละครที่ไม่ได้ติด tier เนี่ยก็สามารถลงได้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถปั้นมาลงได้เหมือนกันนะขนาดตัวพวกขาวๆแบบนี้นะผมพวกถ้าดาวมันเยอะๆมันก็ยังเก่งก็ได้นะผมก็สามารถเอาไปลงไอดันที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูแค่ skill action นะทุกคนนะมันดูถึง skill passive ด้วยผมว่า passive มันทำอะไรได้มันช่วยเพื่อนอะไรได้บ้างละกันนะทุกคนนะโอเคซึ่งคลิปวันนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละนะผมพามาดู tier คร่าวๆแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถดู tier list นะครับผมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้เหมือนกันแล้วกันนะฮะแต่ที่บอกไปเลยครับ tier ไม่ได้เป็นทุกอย่างนะครับผมก็เล่นเอาที่สนุกแล้วกันเนาะโอเคผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปเดียววันหน้าครับผมคลิปเดียววันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะจ๊ะและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.